มาแล้วครับ ตัวแรก ทรงหนักอยู่เด้ บ่น้อยเด้ โอ้ ตัวแรกมาเลย เอา ดูดครับ ดูดครับ โอ้ ตัวน้อยเว้ย เอ้ย โสภาจ้า อ่ะ ดูดอีกแล้ว ดูดอีกแล้ว วัดครับ วัดครับ วัด โอ้ ใส่สวยอีกแล้วครับ โอ้ ใส่สวยอีกแล้วครับ ดูดแล้วครับ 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 ตัวงาม ตัวงามครับ มาจนได้ครับ โคตรตึงอ่ะ โลเทิร์น